เพราะฉะนั้นเราจะแปลงร่างเป็นน้องเมดให้นายท่านเองค่ะ
ว้าว
นอนเดี๋ยวนี้นะนางฟ้าไม่งั้นนางฟ้าจะขอบตาดำนะ
ปกติเราก็ขอบตาดำอยู่แล้ว
อืม นายคงไม่เคยสัมผัส ห้อง ICU ที่โรงพยาบาลสินะ แล้วทำไมชื่อแต่ละคนสีไม่เหมือนกันนะ
หรอใช่หรอ
หึ
ใช่หรอ เราก็เห็นสีเดียวกันไม่หรอ
เนี่ย สีเหลืองอ่ะอันนี้ก็สีขาวนู่นก็สีขาว
อ๋อหรือว่าเรา add friend กันหรือเปล่าก็เลยเป็นสีเหลืองปะ
เกี่ยวเหรอ
ใช่น่าจะใช่นะ
ก็ไม่รู้สินะ นอนได้ยังไงมันสกปรกลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
ครับขอโทษครับ
นั่นล่ะ I right the Atlantic and I'm going down like the Titanic ตาสีฟ้าสวยจังเลย ว้าว
ใกล้ไปละใกล้ไปละ
ว้าว อะไรเหรอ
<laughs> ไม่มีอะไร
โอ้คุณนางฟ้าแม้แต่ตรงนี้ยังขาวเลย
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวอะไรคืออะไร
มันอันนี้เหรออันนี้เห็นเหมือนตัวคุณ
อ๋อเปล่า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 ไม่มีอะไรเปล่า
หรอ
แต่ขนาด
เราจะเป็นคนดี
ใช่เราเป็นคนดีมาก
ดีมาก
ใช่
ดีมากๆไปไหนอีกแล้ว
ใช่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 
ทำไมทุกคนต้องวิ่งหนีเราอ่ะ มีแต่คุณนางฟ้าใช่ไหมที่จะไม่วิ่งหนีเราบอกมาทีสิ
ใช่แต่ว่าอย่าเข้าข้างหลังสิ
อ่ะทำไมอ่ะ
กลับบ้านกับเธอจะปลอดภัยจริงไหมเนี่ย
ไป ปลอดภัยมันต่อมาอาจจะอยู่ในหม้อ
<laughs> ไม่นะ
เอ้ยปลอดภัยบ้าปลอดภัย
กลับกับนางฟ้าดีกว่าปลอดภัยนะ
เนี่ยน้องน้องทำหน้าสั่นกลัวเนี่ย
กลับกับนางฟ้าปลอดภัยกว่า
ปลอดภัย ไม่จริง
มันเป็นเรื่องจริง
หนูรู้ไหมข้างหลังหนูอะนางฟ้ากินคนนะลูก
ไม่ใช่
หนูไปอยู่กับเขาไม่ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใส่ร้ายอ่ะ
อยู่กับพี่ปลอดภัยสุดแล้วหนูไปกลับบ้านกับพี่ปะ
กลับบ้านกับนางฟ้าดีกว่า
น่ารักว่ะไปกินเด็กเนี่ยครู
<laughs>
FBI กินเด็กเรียกตัว FBI เรียกตัวแล้ว
เจอกันใหม่
Taking a heart like it was.
ดึงใจ
อ้าวหยุดทำไมอ่ะกำลังฟังเลย
ชีตังเมโป้งรวย
ไม่
ดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสาบเชยแต่สุดท้ายมันก็เกยแต่น้ำตาย จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมต้องเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันนั้นเป็นวานที่เกย แต่น้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล มีแมลงกำลังลีฉลอง ฉี่ตังไม่ป้องรวย
โอ้โหหยุดร้องทำไมอ่ะกำลังฟังเลย ถ้าร้องเพลงให้ฟังเดี๋ยวจะให้ดูใต้กระโปรงโอเคปะ
โอ้ยเดี๋ยว
<laughs>
ข้อแรกเปลี่ยนอ่ะเนาะโอเค
ใช่
คุณนางฟ้าไหนใต้กระโปรงอ่ะ
ไหนอ่ะยังไม่ร้องเพลงให้ฟังเลย
ร้องแล้วร้องแล้วไง
ไม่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 
ร้องแล้วร้องแล้ว เราจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
ยังร้องไม่จบเพลงเลย
เฮ้ย นางฟ้าขี้หวงเหรอ แย่ว่ะ
อ่าอ่าอ่าสักท่อนสักท่อน
อะ รู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่บนหัวเลยอะ Baby take a chance 'cause I want it to be something straight out of the Hollywood movie. Ba da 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 dum. Ba da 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 dum. And I love you 3000 พอละโอเคขอบคุณ
ว้าว
ไหนใต้กระโปรงส่งมา
my god เดี๋ยวกำลังทึ่งกับเสียง
กิบ เอาใต้กระโปรงมาเดี๋ยวนี้
ว้าว ขออีกเพลงได้ปะ
เอาใต้กระโปรงมาเดี๋ยวนี้นะ
ขออีกเพลงได้ปะกำลังอินเลยอ่ะ
ทำไมเธอถึงไม่ยอมให้ใต้กระโปรงกับเรา
อ่าอ่าก็ได้ก็ได้อ่าตามสัญญา
ก็เอาไปเก็บไปก่อนคาโต๊ะ
ตามสัญญาก็ได้อ่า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 
เดี๋ยวนะ
ฮะ
อะไรครับเนี่ย
ฮะ อะไรอ่ะ
ทำอะไรกัน
ก็
กางเกงในไปไหน
ทำอะไรกัน
ตามข้อตกลงไงเราทำสัญญากันแล้ว
โอเค
โอเคนะเธอเห็นแล้วนะ
กางเกงในไปไหนน่ะ
ไม่รู้สิ สงสัยตากแล้วยังไม่แห้งมั้ง
ใส่กางเกงในด้วยนะ โอ้โห
เธอก็พูดเกินไป
อย่าลืมใส่กางเกงในนะ
เธอก็พูดเกินไป
แต่พูดจริงๆนะว่าอย่าลืมใส่กางเกงในนะ
ได้ได้ได้ เราจะทำตามคำแนะนำของเธอ